สบายดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ก็คือขากลับนะคะ ไปส่งลูกกลับบ้านน้ำปุยนะคะ อยู่กับมินตาคนเดียวนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ถนนก็คือจังซี่แหละเนาะ ตกหลุมรักเธอนี่แหละ เขาเจ้าว่า <laughs> ตกหลุมรักเธอ ว่าซั่นเด้ หลุมก็หลายหลายพี่น้องเด้ หลุมหลายแฮง แม่นแต่หลุมหมด บ่มีหม่องหลีกเลยพี่น้อง หม่องหลีกก็บ่มีหม่องหลีก หลีกไปทางใดก็แม่นแต่หลุม อันนี้หลุมบักใหญ่ๆ เนาะ อันเฮาสิมาก็สิโตนรถอยู่เนาะ เอารถใหญ่มาเนาะ อันนี้รถก็ได้ แต่ขับรถเองแล้วก็จับโทรศัพท์เองเลย ก็ค่อยๆ ขี่เนาะ หลุมหลายแฮง เฮาไปไวบ่ได้ ถ้าคนที่กำลังคลอดลูกนะ มาตกหลุม <laughs> ไปบ่ฮอดโรงพยาบาลซ้ำ บ่ฮอดโรงหมอซ้ำ ลูกก็หลุดออกซ้ำแหละ ทางพี้ก็เป็นนาเขาเนาะ อันนี้ก็คือเมืองเพียงนะคะ เมืองเพียงนี่ เขางามงาม เดี๋ยวมื้อนี้กลับไปฮอดเฮือนแล้วกะ ลางเทื่อก็สิไปนาเนาะ สิไปนา ต้องไปเบิ่งนาเขาก่อนเนาะ มาส่งลูกมาแต่ 6 โมงกว่า มาแต่ 6 โมงกว่าเนาะ ตอนนี้ก็มื้อเช้านี้บ่ได้ถ่ายคลิปกับลูกเนาะ เพราะว่าก็เลยฟ้าวแด่เนาะ มื้อวานพ่อของเด็กน้อยนำน่ะ นำลูก แล้วก็มื้อเช้าก็เลยตื่นแต่เช้า แล้วก็เลยไปส่งเนาะ ไปฮอดน้ำปุย 6 โมงออกจากไชยาไปฮอดน้ำปุยก็คือ 8 โมงกว่านิดนึงเนาะ เพราะว่าทางมันยาก เดินทาง 2 ชั่วโมงพุ้นน่ะ แต่ก่อนทางบ่เป็นจังซี่ มันเป็นทางปูยางเนาะ มันบ่มีหลุมคือจังซี่เนาะ เดี๋ยวนี้มันเป็นหลุมก็เลยการเดินทางมันก็เลยช้า แต่ก่อนเดินทางชั่วโมงหนึ่งไปฮอดน้ำปุยนะ ขี่มอเตอร์ไซค์น่ะ แต่กี้ตาไปอยู่น้ำปุยเนาะ เดินทางชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้ว พี่น้องก็สังเกตเบิ่งถนนเนาะ ถนนก็คือจังซี่นี่แหละ รถตู้ไปเวียงจันทน์เนาะ <laughs> ตอนนี้ท้องฟ้ากำลังเป็นเมฆหมอกเมฆกำลังงาม ลูกสาวก็ไห้เมื่อวานเนี่ย จักบ่อยากเมือหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะ คิดฮอดแม่ สวนมันต้น ทางพี้ก็เป็นนา นาข้าว เจ้าปลูกมันต้นบักหลายๆ สาวก็คิดฮอดแม่ว่าซั่น สาวก็เลยถามลูกว่า เป็นหยัง ลูกสาวก็เลยตอบว่า ไปฮอดน้ำกุยแล้วบ่มีหมู่ว่าซั่นเด้ เหงาว่าซั่น ก็เลยบอกลูกว่า คันเหงาแล้วก็โทรหาแม่ คุยกับแม่ตั๊วว่าซั่นเด้ ลูกก็ว่าโดย โดยว่าซั่น <laughs> ก็ดีโตนอยู่เนาะ แต่เฮาก็บ่อยากเป็นจั่งซี้หรอก แต่ว่าเฮาอยู่นำกันบ่ได้แล้ว มันก็ต้องจำเป็นเนาะ ถามลูกอยู่ ลูกก็ว่าอยากอยู่นำแม่ว่าซั่น ลูกว่าอยากอยู่นำแม่ จั่งใด จั่งใดลูกก็ว่าอยากอยู่นำแม่ว่าซั่น ก็คือสมมุติ มินตานี่ก็คือกันแหละ พ่อแม่ปะกันแล้ว ผู้ใดก็อยากอยู่นำแม่ บ่อยากอยู่นำพ่อ <laughs> อยากอยู่นำแต่แม่ มีหลายคนคอมเมนต์ว่า เป็นหยังคือบ่เอาลูกมาเรียนเมืองไทย ว่าซั่นเด้ การที่เฮามาเรียนเมืองไทย เฮาก็ต้องมีทุนเนาะ เฮาบ่มีทุน ทุนบ่เพียงพอ แต่ก็สงสารลูกอยู่เนาะ ลางเทื่อเว้ามาแล้วก็น้ำตาไหลก็มี <laughs> น้ำตาไหล น้ำตาย้อยเนาะ เรื่องว่าสงสารลูกก็สงสารอยู่ ก็คือว่าแหละ ต้นทุนเฮาบ่มีเนาะ ถ้าเฮามีต้นทุน เฮาก็อยากเอาไปเรียนไทยอยู่ ก็เบิ่งแต่ดู หลุมนี่ดู ทางไปมาสู่หากันก็ยากยาก บ่ได้ว่าประจานดอก มันก็แม่นเรื่องจริงแล้วเนาะพี่น้อง สิให้เฮาว่าจั่งใดบัดนี้ แม้แต่รถจั่งซี้แหละ เพราะว่ามินตาขับรถเอามือหนึ่งขับรถ แล้วก็เอามือหนึ่งจับกล้องเด้อ อาจจะคลิปมันกระปุกกระปิบก็บ่รู้เนาะพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องเห็นถนนเนาะ ว่ามันเป็นแนวใดการเดินทาง ก็คือจั่งซี้นี่แหละ หลุมก็หลายแฮงหลุม ตอนอันที่ยังยากอยู่กายเมืองเพียงเมืองหลุมไปหั้นนะ ที่พ่อใหญ่เอิ้นว่าเมืองหลุมอ่ะ มินตาว่าเมืองเพียง เพิ่นว่า โอ้ย บ่แม่นเมืองเพียงแล้วแหละ มันเป็นเมืองหลุมแล้วว่าซั่นเดะ หลุมทั้งหลุมทั้งขี้ตม ใกล้จะฮอดน้ำปุยหั้นแหละ บ่แม่นเมืองเพียงดอกพี่น้อง เว้าผิด <laughs> ใกล้สิฮอดน้ำปุยหั้นแหละ มันเป็นบ่พวกขี้ตม แล้วก็มีรถยนต์ขี่มาคันหนึ่ง โอ้ย เป็นตาหน่าย ฮู้ว่าเจ้าของมีรถ แล้วก็เห็นมอเตอร์ไซค์ขี่ไป แล้วก็บ่ยอมหลีก แล้วก็เหยียบขี้ตมใส่เฮาแหม โอ้ บ่มีน้ำใจอีหลีเลย คนแบบจั่งซี้นะ คนลาวแหละ แต่ว่ามินตาก็บ่ได้ว่าเหมาหมดทุกคนเด้อ คนลาวน่ะ เว้าเฉพาะคนที่บ่มีน้ำใจหั้นนะ แทนที่ก็เจ้าของก็ขี่ คันสิไปนำกัน ไปพร้อมกันก็ต้องขี่ช้าๆ แหน่ อันนี้แล้วมาลืมบึ้มบั้มเหยียบขี้ตมใส่เฮาหมดแหม มินตาก็จ่มนำหลังไปแล้วมื้อนี้นะ เป็นหยังคือบ่เบิ่งแหน่ ฮู้ว่าเจ้าของมีรถ เห็นว่าเฮาทุกข์ เฮาบ่มีรถขี่เลยเฮ็ดใส่เฮา อันนี้ก็บ่ได้เว้าเหมาหมดทุกคนเด้อ อันนี้เว้าเฉพาะคนที่บ่มีน้ำใจ คนที่ใจดำเนาะ แทนที่มีขี้ตมก็ต้องค่อยๆ ขี่ มันก็บ่ว่า ลางคนก็ขี่รถมาตัดหน้าเฮา พอแต่ข้อยอันมีรถขี่ไปได้ พอแต่ข้อยขี่ล้มจั่งซี้แหละ มาตัดหน้าเฮาทุกเทื่อ มินตาก็จ่มนำก้นไปล่ะ ขี่รถประมาท อันนี้ก็บ่ได้เหมาหมดทุกคนเด้อนี่นะ เว้าเฉพาะคนที่บ่ฮู้กฎจราจรอีหยัง ขนาดมินตาขับรถยังบ่เป็น บ่มีรถขี่ก็ยังฮู้กว่าคนที่มีรถขี่ซ้ำ หรือว่าเขารู้ หรือว่าเขาตั้งเฮ็ดก็บ่รู้เนาะ คนซุมื้อนี้บ่ยอมหลีกเลย รถน้อยน่ะ เมื่อวานนี้ไปตลาดกับแตงโม พอดีเฮาไปทางตรง แล้วก็รถออกมาจากซอย ดีแต่มินตาบ่ขี่รถไวเนาะ ถ้าขี่รถไวตำกันเลยเมื่อวานนี้ ยอม ซุมื้อนี้คนขี่รถ บ่ว่าแต่อยู่ไส อยู่ไสก็มีเบิด บ่ว่าต่างแขวงต่างไสก็มีเบิด ต่างประเทศก็มีเบิด มันก็มี ก็บ่แม่นว่าสิเหมาหมดทุกคนดอก มันก็บางคนก็ดีอยู่ บางคนก็ขี่รถแบบคือประมาทเนาะ ຂໍແຕ່ວ່າຊິໄປຕົມ ຂໍແຕ່ວ່າໄປໄດ້ກໍໄປ ບໍ່ຍອມຫຼີກລົດຄັນນ້ອຍເລີຍ ໄປຈວດໆຢ່າງດຽວ. ມື້ນີ້ກະຂໍຈົ່ມແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ທັງຈົ່ມ ທັງຈົ່ມທັງຂີ່ລົດນີ້ແຫຼະ. <laughs> ຖືກຄົນໄປສົ່ງລູກ ຖືກຄົນເຂົາຢຽບຂີ້ຕົມໃສ່ລົດຍົນນະ ລູກກໍຍັງເວົ້າ ອຸ້ຍເນາະ ຂີ່ລົດຄືບໍ່ເບິ່ງແດ່ ເຫັນວ່າກໍໄດ້ ແມ່ນວ່າຢຽບເອົາ ຢຽບເອົາ ຢຽບຂີ້ຕົມໃສ່ເຮົາເປື້ອນເບິດ ໃຈດຳຄັກ. ອັນນີ້ກໍຄືຕະຫຼາດ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດອັນກິວແຄມແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດຫຼັກ 18 ຮອດບ້ານຍາຍແລ້ວເນາະ. ເມື່ອກີ້ພໍ່ໃຫຍ່ກໍຖາມຢູ່ ຖາມວ່າຊິມາມື້ໃດສົ່ງລູກໄປແລ້ວ ລາວກໍເລີຍວ່າ ເອີ ອີກຈັກມື້ສອງມື້ກ່ອນ ຊິຊັກເຄື່ອງຊັກຜ້າກ່ອນເນາະ. ນີ້ຫຼຸມກໍຄືຈັ່ງຊີ້ນີ້ແຫຼະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຄົງໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ຝາກກົດຕິດຕາມຊ່ອງມິນຕາສາວລາວ รักต่างวัยนะคะ ຂໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້นะคะ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.